สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะเรากลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวรถ Panzio ในเซตแต่ง Black Pegasus นะฮะ นี่เลย เป็นเซตที่อยู่ระหว่างกลางนะ มันจะมีเซตกากสุด แล้วก็เซตอันนี้ แล้วก็เซต top นะฮะ เซต top จะเป็นเซตคิเมล่านะ อันนี้เป็นระดับกลาง แต่ผมรู้สึกว่าเซตนี้มันโคตรเท่เลย แต่คิเมล่าไม่เคยใส่คิเมล่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วค่อยมารีวิวอีกทีนะ ส่วนเซตก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งนะ โอเค อันนี้เป็นเซตกลางของ Panzio นะ มาดูความเท่ของเขากัน ไฟหน้ามีสองสี เดี๋ยวเราโอเคแบบนี้แล้วกัน ไฟหน้ามีสองสีแบบนี้ ปกติมันจะเป็น เดี๋ยวลองถอยดูปุ๊บ นี่ อันนี้คือแบบว่าไม่ใส่ชุดแต่งนะ ก็เท่นะ เอาจริง ใส่ไปก็จะเท่ไปอีกแบบเหมือนรถต่างดาวดิ <laughs> แล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีคาร์บอนตรงนี้ แล้วก็กระจก ลองถอด เห็นไหม ความต่าง สปอยเลอร์หน้า ความต่าง ความต่างก็จะมีขีดๆตรงนี้แดงๆ แล้วก็จะมีตรงนี้งอกมานิดหน่อย นี่ ก็เท่ขึ้น ส่วนสเกิร์ต สเกิร์ตก็เท่ขึ้น เป็นแบบมันธรรมดา แต่ว่ามันดูเท่จริงๆนะ ส่วนสปอยเลอร์หลังนี้เท่ขึ้นเลย จากปกติไม่มีอันข้างล่างขีดๆ แต่ผมชอบด้วย นี่มีขีดๆ แล้วก็กระจังท้ายก็จะมีเส้นแดงๆ ซึ่งเท่ขึ้นไปอีก ส่วน wing ก็จะมีเป็นคาร์บอน แล้วก็มีคำว่า Panzio นี่ปกติเป็นงี้ ใส่เข้าไปเป็นงี้ ไอ้เฮียเท่อีก โอ้โห เท่ทุกชิ้น เดี๋ยวเราเออแบบแบบถอดปลอกประทุนออกก่อน ปลอกประทุน สับอะไรวะเนี่ย นี่เปิดประทุน หลังคาเขาเป็นอย่างนี้ หลังคาปกติมันจะแบบนี้ นี่ เรียบเรียบ ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นงี้ ใส่เปิดประทุนไปเพื่อความเท่ขึ้นไปอีก ใส่ไว้แล้วกันนะ หลังคาไม่จำเป็นขนาดนั้น นี่ก็คือโดยรวมของรถ Black Pegasus นะ เราจะไปให้ดูว่าถ้าเราใส่สีอื่นน่ะ มันจะเท่ขึ้นแค่ไหน เน่ เน่ แล้วก็เราจะเป็นดูว่าใส่สีอื่นไม่เท่าไหร่ เราจะใส่ลงใส่ลายให้ดูด้วย โอเค ผมว่าสีขาวแบบ อันนี้มันเป็นขาวแบบว่าขาวออกเทาอะ มันก็เลยรู้สึกแบบว่า อาจจะรถอาจจะไปดูไม่สว่างเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเป็นขาวเนี่ย ขาวเนี่ยรถจะดูเท่ขึ้นมากเลยดูดิ ขนาดมันก็เป็นขาวเหมือนกันนะ แต่มันก็แค่เป็นแบบว่าสีขาวคนละเฉดอะ ก็ดูเท่ขึ้นไปแล้วนะ สีเทาก็ดูดี สีดำอะดูดีเลยดูดิ เชี่ยสีดำมันโคตรดุ สีดำดูดีจริงสำหรับเซตเนี้ย มันแบบว่าดูเนียนมาก แล้วไฟแบบว่ามันส่งเสริมให้ไฟหน้ามันดูเท่ขึ้นมากเลย แต่ทั้งที่ขับแล้วก็ไม่ได้เห็นไฟหน้านะ คนอื่นได้เห็น นี่สีแดง สีแดงก็เฉยๆนะ ผมให้สีดำเท่สุดลองมาสีขาวแล้วก็ค่อยแดง ส่วนถ้าสีแบบหลากหลายอะผมใส่สีเขียวมาก็เท่นะ ดูเป็นรถแบบว่าเท่ๆดิ สีเหลืองก็ก็ใช้ได้อยู่ แล้วจะมีสีเหลือง อันนี้สีอะไรเนี่ย สีส้มอ่ะเนี่ย สีส้มไม่ใช่เนี่ยเฮ้ยสีส้มมันดู ดูไม่ค่อยเท่เลยว่ะ ไม่เท่เลย อุ้ย อันนี้เท่สีเหลืองมัสตาร์ด เชี่ยเท่มาก ไม่จริงสีเหลืองแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะแม่งดูรถแบบว่ารถหรูมากเลย สีเขียวแบบไหนบ้างวะ อันนี้สีอะไรวะเนี่ย เขียวอ่อนอ่อน โอ้โหเขียวจะไปขาวอยู่แล้วนะ อุ้ยสีอย่างนี้ก็เท่นะเนี่ย แต่มันหาซื้อยากอะดิสีแบบเนี้ยไม่ค่อยมีคนเอามาใส่ สีน้ำเงิน สีชมพูสิ แต่ยังไงผมก็ให้สีดำเท่สุดอยู่ดีจริง ซื้อง่ายขายออกง่ายด้วย <laughs> โอเคต่อไปเราจะเป็นการลองใส่ชุดแต่งหลายๆอย่างนะลองใส่ล้อก่อนไหม ผมรู้สึกว่าล้อใหม่ๆน่าจะเข้ากับเซตนี้นะเช่นล้อนี้ ชุบ อุ้ย ดูดี ดูเท่เลยดูดิ โอ้โหหล่อเอาการได้เราเนี่ย แคปรูปไปทำหน้าปกก่อน อันเนี้ย อันนี้เฉยๆว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้เท่เนี่ยขอบล้อโคตรเฟี้ยวเลย ขอบล้อมีลายแดงๆอะนะ แต่ตรงแม็กไม่ค่อยเท่ว่ะยางอะเท่ แต่ไอ้ล้อเนี่ยผมชอบแต่ล้อนี้เท่ว่ะเดี๋ยวไปหาซื้อรอดูมันราคาถูกค่อยซื้อ ล้อนี้ก็ดูดูดี เวลาขับก็จะเห็นขอบวงแดงๆก็เท่ดีถ้าใส่กับสีดำน่าจะเหมาะมาก เดี๋ยวรอราคาถูกซื้อเหมือนกันล้อนี้อยากได้ ล้ออื่นก็ไม่ค่อยมี <laughs> ล้ออื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะจริงที่จะเข้ากับคันนี้ได้ ก็จะมีพวกล้อยอดฮิตอย่างนี้บางคนอาจจะชอบแต่ผมไม่ อันนี้ก็ตกยุคไปแล้วบอกเลยล้อพวกเนี้ย รู้สึกว่าใส่กับเซ็ตเนี่ยนะล้อนี้แม่งโคตรเท่เลยอะ ที อี สามเจ็ดเนี่ย ผมรู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะจังหวะนี้นะราคาในตลาดก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วย เหมาแม่งเลยไหม สองล้อแปดล้านเอาไปขายเจ็ดล้าน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ยเท่มากเลย โอเค เดี๋ยวเราก็รีวิวทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะเราจะไปวิ่งให้ดูแล้วกัน เราฟังเสียงเครื่อง สองจุดแปด ด้วยดีกว่า โอ้โห เสียงเครื่องนี่มันน่ารำคาญเหมือนกันเนี่ย โอเคเราเอาเสียงเครื่องออกดีกว่า โอเค เราจะวิ่งลิซ่าหนึ่งรอบ แล้วกันนะ เพื่อดูว่าเวลาขับแล้วมันเท่แค่ไหนสำหรับ Black Pegasus แต่ผมรู้สึกนะส่วนตัวนะผมโคตรชอบเลย แต่คีเบล่ายังไม่เคยลองใส่นะเดี๋ยวจะไปหาดูว่ามันเป็นยังไงแต่มันแพงไง เนี่ยมันติดอย่างเงี้ยมันติดตรงนี้มันติดตรงมันแพง เออผมลืมให้ดูออปชั่นเลย แต่ส่วนความต่างของความเร็วอะว่าถ้าถอดกับใส่ก็น่าจะประมาณห้าหน่วยเหมือนเดิมห้าหน่วยหกหน่วย น่าจะประมาณนี้ ก็คงไม่ต้องดูแล้ว แต่ลืมให้ดูว่า option มันคืออะไร มัวแต่ไปแต่งให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ นี่ สามร้อยสี่สิบ อันนี้ไม่ได้ใส่เซตนกนะ ความเร็วเลยหายไปหกหน่วย เซตนกนี่มันโคตรดีเลยดิ boost ก็นานขึ้น น่าจะ ศูนย์จุดห้า วิ ใช่ไหม จำไม่ค่อยได้ แต่เครื่อง สองจุดแปด ดีจริงนะ ตั้งแต่ซื้อมารู้สึกคุ้มมากเลย หกสิบเก้า ล้านเท่านั้น ตอนซื้อ แต่ตอนขายขาย แปดสิบ เป็นไง ส่วน Black Pegasus นี่ก็ซื้อมารู้สึกว่าชอบแบบชอบมากเลย แต่ขาดทุนนะกว่าจะได้มันมาแบบว่าครบอ่ะ ผมดันไปห้าวไง อยากจะไปเปิดหาเอง ไอ้เหี้ยกระจังหน้ามาไม่ยั้งเลย กระจังหน้าเต็มคลังแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วทำไมผมวิ่งตัวนี้แล้วภาพมันชอบแหลกวะ ดูดิ โอ้โห เป็นการรีวิวรถที่เอาแต่ใจมาก อุ๊ย อุ๊ย ค้างด้วย ดูดิ น่าจะเป็นเกี่ยวอยู่ที่เน็ตผมแล้ว ผมจะไม่โทษเกมแล้วกันนะ แต่เล่นเกมอื่นไม่เป็นนะ ผมพูดแค่นั้นแหละ จริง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  โอ้ย เท่มากเลยว่ะเฮีย ยิ่งขับยิ่งเท่ ตอนนี้ผมก็ขายอยู่นะฮะสำหรับเซตนี้ แต่ก็ประเด็นหลักๆก็คือต้องรีวิวก่อนเดี๋ยวมันขายออกไปแล้วมันจะแบบว่ามันจะ กว่าจะครบอีกมันนาน กว่าผมจะเก็บเป็นครบที่ผมใช้เวลานานมาก อาทิตย์หนึ่งอะเอาจริง แม่งขาดแบบ ขาดสปอยเลอร์หน้าอยู่สองวัน กว่าจะหาราคาที่โดนใจได้นะ จริงๆมันก็มีคนขายอะไรอยู่ตลอด แต่ว่าอยากได้ราคาที่เราแบบว่าเราโอเค เพราะเราขาดทุนกับชิ้นอื่นไปเยอะแล้ว <laughs> แต่ไอสิ่งที่ได้มาถูกนะ ก็จะมีไฟหน้า ไฟหน้าปกติขายกันประมาณเจ็ดล้าน ผมได้มาสี่ล้าน ฝากระโปรงนี่ขายกันเท่าไหร่ไม่รู้ ผมได้มาสี่ล้าน แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ฝากระโปรง เออฝากระโปรงก็ได้มาสี่ล้านเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ได้มาถูกอีกก็คือวิงนะฮะ ได้มาเจ็ดล้าน แต่เมื่อเช้าเห็นคนขายอยู่สามล้าน ซื้อไม่ทันนะมันออกไปก่อน ถ้าซื้อทันก็กะว่าจะเก็บอีกเซตหนึ่งเลย แต่เดี๋ยวเราจะเก็บคีเมล่าด้วยอยู่ดี เพราะว่า คีเมล่าตอนนี้แพงนะ แต่ก็จะพยายามเก็บอยากได้เหมือนกัน คีเมล่ามันคือเซต top ของ Black Pig เอ้ย Panzio ไง เลยอยากได้ แล้วก็อยากรู้ด้วยมันเท่แค่ไหน แต่รู้สึกว่ามันเท่ไม่เท่าอ่ะ ไอเท่ไม่เท่า Black Pegasus อ่ะ ไม่งั้นผมคงเลือกมันไปแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่เซต top ก็จะไม่ค่อยเท่นะครับผมพูดแค่นี้ เซต top เอาไว้ใส่แล้วก็ต้องซื้อเซตรองมาใส่ทับอีกที <laughs> นี่แหละฮะ คือเรื่องจริง แต่ Black Pegasus เท่จริงผมพูดเลย ต้องรีวิวก่อนเดี๋ยวขายออกไปจะซวย จะไม่มีใส่ เหมือนไอ้ อาร์ ซี อาร์ บี Blue ที่ผมยังรู้สึกแบบว่าไอ้นี่อยู่เลย แต่ผมซื้อมาแล้วนะ อาร์ ซี อาร์ บี Blue อุ๊ย ยี่สิบสี่วิทันวะ แล้วเรามาทางผิดด้วย มาทางที่แบบไกล เฮ้ย เราไม่ทันเหรอเนี่ย เราวิ่งชิวไปเหรอ เฮ้ยทำไมมันถึงไม่ทันล่ะ เฮ้ยทำไมกูถึงแพ้อะ แล้วกูวิ่งสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะ อ่าชิบหายละ แพ้จริง เหลือยี่สิบวิอยู่ตรงนี้เลย อืม แพ้โชว์ไปทีรอบหนึ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค แพ้ก็คือแพ้ เดี๋ยวเราไปดู option แล้วก็ ตอนกลางคืนอะไรพวกนี้ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนกลางคืนเราก็จะไม่เห็นสีไฟหน้านะครับ เมื่อกี้ผมลองมาแล้ว นี่ลองตรงที่สว่างสว่าง ชุบ ก็จะมีท้องฟ้าสีสีน้ำเงิน ก็ดูแปลกๆไปหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีปกติ แล้วก็มีสีส้ม แล้วก็จะมีสีดำ นี่ ไฟหน้าก็จะเปิดไฟให้เราเห็นปะ ก็จะไม่เห็นสีน้ำเงินกับสีแดง นี่ประมาณนี้ ส่วน option นะฮะ เอส พี บวกสิบหก torque ห้าสิบ Boost Overdrive ยี่สิบสอง Boost Power สามสิบแปด Max ยี่สิบห้า แล้วก็ มีผลต่อการใช้ Boost ศูนย์จุดสองห้า วิ ผมขอไปดู เซตเก่ามาก่อน นี่ สี่สิบ สามสิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบ สิบสี่ ยี่สิบ นี่ เพิ่มมาติดนึง ส่วนคีเมล่า นี่คีเมล่า สามสิบ หกสิบ ยี่สิบสี่ สิบแปด สี่สิบสอง แล้วก็ สามสิบ เพิ่มมาอีกติดหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นระดับกันไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้อยู่ตรงกลางนะสำหรับเซต อันนี้ โอเคทุกคน ถ้าชอบมันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ไปละ เจอกันใหม่ครับ บายฮะ